กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยครับพวกผมสังโฆในช่องสังโฆใน X1 ครับ50 บาทครับผมมา รอบฝาก็รอบที่3เลยครับโอ้โหค้างอีกแล้ว ก็ยังไม่เข้าไม่มาสักทีนะครับจัดไปครับผมเปิด auto ไปนะครับ bet 1ทุน50ครับผม ก็มาดูครับกับช่องนี้ดึกๆอ่ะจัดไปเลยรอบนี้ไม่เข้าไม่มาก็ ตัวใครตัวมันแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สังโฆ Channel x1 ด้วยนะครับเดี๋ยวผู้ติดตามถึง500ผู้ติดตามเมื่อไหร่ผมแจกทุนเมื่อนั้นนะครับแจกจริงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ โอเค ลุยกันต่อครับ70 บาท bet 1ไปเรื่อยๆกันยาวๆครับผม ติดตามไลค์แชร์ไปเลยใครอยากดู step ไหนเทคนิคอะไรนะครับแชร์แนะนำเข้ามาได้ครับหน้าไมค์หลังไมค์ได้หมดเลยครับผมมีลุ้นช่อง3ติดโอ้โหไม่เข้าครับ อ่ะลุ้นกันครับผมจะมาหรือเปล่าโอ้โหเอไม่ติด bet 1ครับไปกันเรื่อยๆยาวๆ จะเข้าจะมาหรือเปล่าครับทรงแบบมียังไงติดไหมครับสวยงามครับ ลุยกันต่อสวยๆคูณ4ยัดไปโอ้โห A คูณ8 100%ครับโอ้โห 26.65 ครับอ่ะไปกันต่อ ลุยกันครับผม 70-80 บาทนะ ขึ้น100เดี๋ยว bet 2ให้ดู ก็ผมได้ทำด้วยกัน3ช่องนี้ครับสังโฆ Channel x1 นะคือช่องนี้แล้วก็นโม X สังโฆ Channel x2 แล้วก็นโม99 V2 นี่ครับติดต่อสอบถามก็ทักมาที่แฟนเพจได้เลยสังโฆนโมนะครับมี2เพจนะครับ แต่แอดมินคนเดียวกันนะครับนะเอาจัดไปครับผม โอ้นิ่งๆว่ะตึงๆค้างๆไงไม่รู้ จะเข้าวะเนี่ย ยังไม่มาครับผม สวยงามครับทั้งกระดานโอ้โหติดต่อคูณ2ยัดไป bet 1ไว้ครับ <coughs> ดูดีว่าจะ 100% หรือเปล่าครับโอ้โหยัง3ไม่ติดครับ60 กว่าบาทครับยัดไปอย่างนี้สวยๆคูณ2ยัดไปไหลมาคูณ4มาแล้วครับผมโอ้โหคูณ8ยัดไปครับผม โอเควายมาไม่ติดครับ ลุ้นกันต่อครับช่อง3โอ้โหไม่เข้าครับ ยังไม่เข้าไม่มาครับ ที่จะ 100% ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ดูทรงแล้วไม่น่ามาว่ะ โอ้โหโดนแล้วครับ <laughs> ส่งไม่ค่อยดีครับฟรีก็ยังไม่เข้าเลย สุดท้ายท้ายสุดโอ้ก็ยังไม่มาอีก โอเค scatter เข้าไปที่เรียบร้อยเอาจัดไปครับเข้าฟรี bet 1ไม้แรกของเราครับ ลุ้นเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับจัดไป10หมุนครับ 49.60 ครับสวยงามยัดไปอย่างนี้ติดโอ้โหนึกว่าจะ 100% โอ้โหหนึ่งวันสุดท้ายครับท้ายสุด ยังไม่เข้าครับ บึ้มต่อโอ้โหจบแล้วครับจาน เงินรางวัลรวมครับ 4.8 ไปกันต่อครับ กลับมาเท่าทุนเฉยผมก็งงเหมือนกัน โอเคอะไปกันต่อ จัดไปครับ50หมุนเบ็ดหนึ่งครับมาดูกันช่องแรกไม่ติด จะเข้าไหม ติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับนะโอ้โหไม่ติดครับผม มาต่อครับโอ้โหยัดไปอย่างนี้โอ้โหเคไม่เข้าครับ ยังไงต่อเจมา 100% แน่นอนคูณ2ยัดไปสวยงามครับผมโอ้โห บึ้มกันหน่อยบึ้มกันหน่อย โอเคสแกตไม่มาว่ะ อ่ะสักที อีกสักรอบหนึ่งครับจัดไป12หมุนครับ คูณ8ครับบึ้มกันหน่อย สวยงามครับโอ้โหไม่มาครับ โอ้โห สวยไหลมาอีกโอ้โห ดูยังไม่ติดครับช่องแรกก็ไม่มาครับผม ลุ้นกันหน่อยครับ5หมุนยังไง 100% บึมบัมซัมเบ้สวยงามครับผมวายติดอย่างนี้โอ้โหแจมแจม16ครับไหลต่อมา โอเคไม่เข้าครับ โอ้โห2หมุนสุดท้ายครับท้ายสุดเจเข้าสวยงามครับผม ไหลมา A สวยสวยครับยัดไป Y ติดอู้หู32 Y มาต่ออู้ย64ยังไงต่อนี้128สักทีหนึ่ง256มาแล้วครับจานโอ้นานๆทีมา โอ้ยนานๆทีมาว่ะเอาเรื่องนะครับโอ้โหกลับมาจนได้จาก50กว่าบาทครับ ขึ้นมา413บาทโอ้โห เอา376ครับผมไปต่อแล้วกัน ไปเลยครับไปที่ bet เท่าไหร่ดี bet 10 bet 10แล้วกันนะครับอ่ะ จัดไปครับ80หมุนครับผมมาดูกัน จะเข้าจะมาหรือเปล่าครับสวยงามแบบนี้ 100% แน่นอนครับผมไหลมาอีก scatter เจ้าจงมาครับผมโอ้โหไม่มาครับ443ครับตอนนี้ เข้าฟรีต่อเนื่องครับอ่ะลุ้นกัน bet 10 443จะมาหรือเปล่าครับ ยัดไปไหลไป โอ้โหยัดมาอย่างนี้ 100% สวยสวยครับผมโอ้โห 3,000 ครับโอ้ยมาแล้วครับ bet 4 4,300โอ้โหแม่งแตกอย่างดีแตก 3,800 โคตรเอาครับ8หมุนสุดท้ายส่งกันแบบบึ้มบัมซัมเบ้โอ้โหนึกว่าวายจะติด ฟรีในฟรีนะ ไม่มาครับโอ้โหแตกหนักแล้วนิ่งครับโอ้โหตามธรรมเนียมตาม step มันเลยครับค่ายนี้ <laughs> โอเคครับผมใครนะอยากตามผมไปนะครับสามารถตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับสนใจทำอะไรค่ายเดียวกับผมนะครับผมโอ้ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับเห็นไหมแตกไม้เดียวไม้ใหญ่มันหยุดเลยมันไม่ให้ต่อเลยนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับ 4,329 บาท bet 10นะครับใครชอบผมฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย